อันนี้คือสามเหลี่ยมทองคำนะคะ สามเหลี่ยมทองคำอันนี้คือ พระพิฆเนศ พระพิฆเนศองค์หลังสุดนี่คือเขาสร้างถวายใหม่นะคะนี่คือรุ่นปลดหนี้เนาะ รุ่นปลดหนี้ ส่วนองค์พระพิฆเนศด้านหน้าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ ก็คือ รุ่นสมปรารถนานะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หลังพระใหญ่นะคะหลังพระพุทธ นวรานตื้นนะคะองค์ใหญ่มากที่ ติดอยู่กับแม่น้ำโขงนะคะ ที่ตั้งอยู่ติดกับริมแม่น้ำโขงตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ท่านใหญ่มากนะคะส่วนด้านหลังของท่านตรงนี้นะคะก็จะเป็นแม่น้ำโขงค่ะ แม่น้ำโขง ของวันนี้นะคะ แม่น้ำโขงวันนี้วันที่14เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2563นะคะ ดูนี่ค่ะแม่น้ำโขง ส่วนตรงนี้ก็คือแม่น้ำรวกนะคะแม่น้ำรวกแม่น้ำเล็กๆเนาะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นป้ายสามเหลี่ยมทองคำที่คนมาทุกคนที่ใครมาถึงตรงนี้ก็จะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ เพื่อให้รู้ว่าฉันมาถึงสามเหลี่ยมทองคำแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นป้ายบอกสัญลักษณ์บอกว่าตรงนี้คือสามประเทศดินแดนสามประเทศไทยลาวพม่านะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะวันนี้อากาศปลอดโปร่งค่ะดีมาก แจ่มใส ฟ้าหลังฝนก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือบรรยากาศน้ำ สามเหลี่ยมทองคำในวันที่ 14 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2563 นะคะ อันนี้คือน้ำรวกนะคะที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้น้ำรวกคือน้ำที่มาสายเล็กๆเนี้ยนะคะมาจากแม่สายเนาะ ส่วนน้ำโขงก็คือตรงนี้ค่ะน้ำแม่น้ำใหญ่ๆตรงนี้นะคะที่ไหลจากประเทศจีนลงมายังไทยเรานะคะ วันนี้เรามาดูความแปลกประหลาดของน้ำค่ะ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ น้ำรวกจะเป็นสีขุ่นๆส่วนน้ำโขงจะแดงมากค่ะแดงจะเป็นสีเลือดเลย จนน่าตกใจอะค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแม่น้ำของเรานะคะ น่ากลัวมากค่ะ ดูนะคะ ถ้าน้ำขุ่นก็จะเป็นสีอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่เนี่ยค่ะมันมีน้ำโขงปนเข้ามาด้วยเห็นไหมคะจะเป็นสีแดงๆเหมือนสีเลือดเลยค่ะ ดูนะคะ